สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสาววานอนนี่คือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมมื้อนี้ได้อีหยังสู่พี่น้องกินว่าที่ค่ะตำซั่วก็สิมีขนมจีน มีหอยเชอรี่ มีกุ้ง มีปลาหมึกค่ะพี่น้อง มีหมูยอไก่เยอรมันค่ะ มามากินนำสาววานร แซ่บพี่น้อง กินข้าวสารนี่เรื่องมื้อเนี่ย เกือบจะบ่าย 2เยอรมันแล้ว เฮ็ดงานบ้านค่ะ มื้ออื่นบ่สิได้เฮ็ดงาน เสาร์อาทิตย์ต้องเคลียร์มันแล้ว กระเจี๊ยบเหลือจากมื้อนั้น บ่อยากจะบอกพี่น้องกินละโอ้ยเข้าห้องน้ำ เป็นยาระบายคักค่ะ มื้อนี้สาวนอนก็เลยลวกเอา กินน้ำได้ก็แซ่บเมนูตำเนาะ ครึ้มอยู่เบิดมื้อพี่น้อง <coughs> อื่นก็เฮ็ดงานพี่น้อง ต่อสู้กันไป ตราบใดยังมีลมหายใจ สรรพคุณนางมันเยอะค่ะ ดอกกระเจี๊ยบ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะหรือว่า กรดไหลย้อนค่ะ ลวกกินดี เพราะว่ายางมันนี่สิลงไปเคลือบกระเพาะเด้อพี่น้อง แต่มันก็เป็นยานะคะ สาววานรก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามากินข้าวนำกันแซ่บๆมาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาววานรสิพาเฮ็ดหยังกินหยังพี่น้องจังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกด Subscribe จังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย